สวัสดีครับ พบกับ ช่องน้าแอ๊ดgamingอีกครั้งนะครับนะ เดี๋ยววันนี้ น้าจะ ทำหาปีกรัตติกาลนะครับ นะ คราวนี้ปีกรัตติกาลมีประโยชน์อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับนะก็ไปที่ วิหาร เริ่มต้นนะครับ โอเคเรามาอยู่ที่วิหารเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็ไปที่แมปด้านบนนะครับ นะ ให้คลิกที่ NPC Aquametis นะครับนะ แล้วก็จะมีหัวข้อของการสร้างปีกอยู่นะครับนะเนี่ยนะครับคือปีกรัตติกาลนะ อันนี้คือปีกรัตติกาลนะครับ คราวนี้มาดู เรื่องของชิ้นส่วนในการทำปีกรัตติกาลนะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับศิลาปีกค้างคาวนะครับ นะใช้2ชิ้นนะครับ เศษศิลาไร้น้ำหนักนะครับอันนี้ได้จากกิจกรรม พิรุณนะครับ นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผงมนตาจอมขมังเวทนะครับนะครับในการสร้างปีกรัตติกาลนะครับ ปีกรัตติกาล มีไว้เพื่อไปลง ดันเจียนนะครับซึ่งเป็นเกาะไฟนะครับ นะอยู่ที่ท่าเรือรายาบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนถ้าเรามีปีกรัตติกาลแล้วเนี่ยท่าเรือนะครับหมู่บ้านรายาบุรีนะครับ พูดผิดโทษที ก็จะเป็นแมปนี้นะครับนะ ถ้าเราไม่มีปีกรัตติกาลนะครับเราจะไม่สามารถลง ดันนี้ได้นะครับนะ คราวนี้ข้อดีของการมีปีกรัตติกาลแล้วนะครับก็คือเราจะ มาเก็บสะสมนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญตรงเนี้ยนะครับเหรียญไฟนะครับซึ่งเหรียญไฟเนี่ยจะใช้ในการแลก เกาะไฟนะครับซึ่งเกาะไฟแต่ละอาชีพเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติที่ดีเลยนะครับ นะ สำหรับสายฟรีก็ควรจะทำนะครับ เดี๋ยวเราจะไป หา <coughs> ศิลาค้างคาวนะครับนะก็ ไปที่การรถไฟนะครับ ให้เลือกไปที่ เลดคลิปนะครับเมืองเลดคลิปนะ โอเคพอมาถึงเมืองเลดคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาบัฟฟรีนิดนึงนะครับ พอมาถึงเมืองเลดคลิปแล้วเนี่ย ให้ ไปที่ วาร์ปขวาซ้ายมือนะครับซ้ายมือนะครับแล้วก็คุยกับ NPC ที่ชื่อกัปตัน ไปอาโนนะครับนะ ก็ ติ๊กตรงที่ข้อที่เรียกว่าช่วยออกเรือหน่อยนะครับ นะแล้วก็เลือกที่ปราสาทรัตติกาลนะครับเสียค่าใช้จ่าย 10,000 บิลล่านะครับนะ แล้วก็เลือกข้อขึ้นเรือนะครับ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยครับเราก็ต้องคุยกับ NPC นะครับ นะ NPC ที่ชื่อว่าลุงเบนนะครับนะ ให้ กดตรงลงชื่อเข้าใช้ลงชื่อเข้าพักนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตู้ข้างๆนะครับเนี่ยมันจะมีการแลกปีกนะครับนะแล้วก็สามารถทำปีกได้ด้วยนะครับนะ ศิลาปีกขังคาวนี่ครับนี่คือเราต้องการหานะครับ ศิลาปีกขังคาวเนี่ย จะใช้เหรียญปีกขังคาวเนี่ย 1,000 เหรียญแลกเป็น1ศิลานะครับ นะปีกรัตติกาลเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งหมด2ไข่นะครับ2ไข่ นะ เพราะนั้นเราต้องหา เหรียญปีกขังคาวเนี่ยทั้งหมด 2,000 เหรียญนะครับถึงจะแลกศิลาได้2ไข่นะครับ แนะนำนะครับให้มาเป็นตี้นะครับนะหรือถ้าใคร มีความสามารถโซโล่ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับนะ แต่อันนี้ น้ามาเป็นตี้นะครับนะ เงื่อนไขของ การผ่าน quest นะครับเพื่อให้ได้เหรียญ ปีกค้างคาวนะครับก็คือต้องกำจัด monster ให้หมดนะครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับ monster จะแบ่งออกทั้งหมดเป็น10รอบนะครับนะพอถึงรอบสุดท้ายเนี่ยรอบที่10เนี่ย ก็จะมีเวลา เหลือให้กำจัดแค่30นาทีนะครับเพราะนั้น ก็เลยต้องรีบกำจัดนะครับ ถ้าใครไม่ไหวนะครับก็ให้เลือก ระดับเวลที่น้อยๆนะครับอันนี้ น้ามีตี้มานะครับซึ่งตี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับไหวนะครับก็เลยเลือกที่ระดับสูงสุดนะครับ นะ แต่ถ้าใครมีตี้ที่ของยังไม่ค่อยพร้อมเนี่ยครับก็สามารถเลือกระดับที่ต่ำลงไปกว่านั้นได้นะครับแต่ว่า อัตราในการได้เหรียญปีกค้างคาวเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับแต่ แนะนำนะครับให้เลือกระดับที่ตัวเองไหวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาตายหมดทั้งตี้เนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่แล้วนะครับนะ โอเค รอบเมื่อกี้นะตายนะครับนะก็คือไม่ผ่าน quest นะก็เลยเดี๋ยวรอบนี้เรามาทำแค่ระดับรองนะครับก็คือ ระดับรองของยากสุดนะครับ โอเคเราก็จบครบนะครับถึงรอบที่10แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองลงยากดูอีกครั้งนะครับก็ วิธีการลงรอบที่2นะครับนะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเรากดขอเข้าไปพักนะครับNPC จะบอกว่าเรา ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะครับก็คือมันจะเข้าฟรีได้ครั้งละ วันไม่ใช่สิมันจะเข้าฟรีได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับนะครั้งต่อๆไปเนี่ยเราจะต้อง มีการเสีย ค่าใช้จ่ายในการเข้านะครับนะ ก็คือเราก็ขอเพิ่มสิทธิ์การเข้าพักนะครับนะ ก็ จะเสียนะครับตอนนี้น่าจะเสียที่ 37,500 บิลล่านะครับ ก็เพิ่มสิทธิ์ด้วยบิลล่านะครับ นะแน่ใจนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเราก็กดนะครับขอเข้าไปพักนะครับนะครับ ปาร์ตี้หนึ่งเข้าได้สูงสุด4คนนะครับสำหรับดันนี้นะครับนะ ก็เดี๋ยว เมื่อกี้เราเลือกที่ ยากนะครับก็คือเหมาะสำหรับเวล 91 ถึง 99 นะครับเดี๋ยวเราเลือกแบบ ยากมากนะครับ ก็คือนะครับดูนะครับนะ ยากมากอัตราการได้เหรียญนะครับก็จะมี โอกาสได้เหรียญนะครับก็คือเหรียญค้างคาว50นะครับที่ 100% นะครับเหรียญค้างคาว150ชิ้นที่ 10% นะครับ เหรียญค้างคาว450ชิ้นนะครับโอกาสได้คือ 1% นะครับแล้วก็เหรียญค้างคาว 1,350 ชิ้นเนี่ยโอกาสได้ 0.1% นะครับนะ ก็กดเลยนะครับแน่ใจ
ไม่ที่แอป มามามา
พอเข้ามาในดันแล้วนะครับ จะมี quest นะครับ เราสามารถดูได้นะครับ ตรง buff นะครับ นะ quest นะครับ ก็คือห้ามโจมตีด้วยเวทธาตุไฟนะครับ เพิ่มรางวัล 2% นะครับ ห้ามโจมตีเวทธาตุแสงนะครับ เพิ่มรางวัลนะครับ 2 เท่านะครับ ห้ามใช้ทักษะประเภทฟื้นฟูนะครับ นะเข้ามาเป็นอาชีพพระนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีบทบาทในการ ตีมอนสักเท่าไหร่นะครับ นะ เน้นอาศัยว่าคอยมาซุปให้เพื่อนนะครับ ทริคนะครับในการเข้าดันเนี้ยเวลสูงนะครับ ก็ควรจะมี พระมาด้วย1ตัวนะครับนะ อาชีพพระมาด้วยนะครับ เพราะว่า โอกาสที่ เราจะตายเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะครับ นะถ้าเกิดเราตายหมดทั้ง4ตัวละครเนี่ย ก็จะเสีย รอบในการเข้านั้นๆไปนะครับ นะครับสรุปก็คือรอบเมื่อกี้นี้นะครับสำหรับระดับยากเนี่ย ไม่ไหวนะครับ นะ ก็เดี๋ยวน้าจะพาไป หาไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นส่วนประกอบของการทำปีกรัตติกาลนะครับ ก็ให้เราไปที่ หมู่บ้านบางกระท่อมก่อนครับก็คือกลับไปที่หมู่บ้านบางกระท่อมก่อนเลยนะครับ พอเรามาถึงหมู่บ้านบางกระท่อมแล้วครับนะให้ มาคุยกับ NPC นะครับสามสหายขบวนการรถไฟใต้ดินเถื่อนนะครับ ให้เลือกที่ทุ่งไอยารานะครับ นะ เสร็จแล้วให้มาคุยกับ NPC นะครับ สมาชิกสมาคมผู้ชื่นชอบความท้าทายนะครับ แล้วก็ ให้เลือกข้อที่ว่าสนใจสิข้าอยากได้ความตื่นเต้นนะครับนะ ตัวเราก็จะติดบัฟนะบัฟผู้ชื่นชอบความท้าทายนะครับนะครับ ซึ่งบัฟ ตรงนี้นะครับนะก็ จะทำให้เรา drop ผงมนตานะครับนะ โดยการที่เราเข้าไปกำจัด monster นะครับ ใน map นี้นะครับ ผงมนตาก็จะเป็นลักษณะของผงนี้นะครับ เดี๋ยวนะจะให้ดู ครับนี่คือลักษณะของผงมนตานะครับนะจะ drop จาก monster ของ map นี้นะครับ ก็ เก็บผงมนตาให้ได้ 5,000 นะครับ ถึงจะ ไปทำ ปีก ได้นะครับ หรือจะมาแบบเป็นตี้ก็ได้นะครับนะ สำหรับใครที่ ยังไม่มีปีกรัตติกาลนะครับก็มาแบบเป็นตี้เนี่ยก็จะช่วยกันเก็บผงมนตานะครับทริคอีกอย่างหนึ่งนะครับควรจะมาเก็บ ผงมนตาเนี่ย ช่วงเวลาที่มีการ drop item 2ชิ้นนะครับ นะก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะเก็บผงมนตาได้ไวขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ เรื่องของการ ทำปีกรัตติกาลนะครับเพื่อที่จะไปลง เกาะไฟนะครับนะหรือว่าดันไฟนะครับ เพื่อที่จะไปแลก พวกชุดเกาะไฟนะครับไว้ใช้งานนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ นะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ